สวัสดีครับ3 ชั่วโมงผ่านไป ข้าวซอยนะฮะไปกินที่ไหนก็ตามคืออะไรรู้ไหมต้มเนื้อแล้วมาหั่นเนี่ยต้มเนื้อแบบเนี้ย เนี่ยดู อันนี้คือเนื้อตุ๋นที่ลุงโทนี่ นะฮะ นี่คือเนื้อตุ๋นที่ลุงโทนี่จะไปใส่ก๋วยเตี๋ยวนะฮะเราใช้เนื้อ3 ชั้นนะฮะ และก็มีม้ามเดี๋ยวลุงจะ ให้ดูและอธิบายให้ดูนะครับว่า ทำไมร้านก๋วยเตี๋ยวบางร้านริมทางโน่นนี่นั่นทำอาหารมักง่าย คือมึงกลัว กำไรน้อยเหรอหรือยังไงมึงทำอร่อยทำให้มันดี นะทำให้มันมีคุณภาพแล้วมึงอัพราคาขึ้นไปอีกหน่อยนึงก็ทำได้ บางคนบอกโอ๊ยขายแพงไม่มีคนซื้อมึงก็ต้องไม่ต้องไปขายให้มันแดก มันชอบอาหารถูกๆไปแดกร้านอื่น อาหารที่ไม่มีคุณภาพก็ไปแดกร้านอื่นถ้ามึงทำดีนะเขาจะบอกว่าโหร้านนี้อร่อยอาหารมีคุณภาพวัตถุดิบแม่งมีคุณภาพ มันจะทำให้อาหารออกมาอร่อยที่ดู เนื้อนะครับนี่เนื้อนะฮะเนื้อที่ลุงเอามาต้มเห็นไหมฮะ เนี่ยดูนะฮะเดี๋ยวลุงจะหั่นให้ดู เดี๋ยวลุงจะหั่นให้ดูนี่นะฮะ อันนี้ยังไม่เปื่อยเท่าไหร่นะครับนี่ยังไม่เปื่อยเท่าไหร่ อ่ะอันนี้จะเริ่มได้แล้ว
ได้แล้วนะครับ ลงมารับหมูพี่หน่อย
เดี๋ยวไอ้ตัวเนี้ย อันไหนเปื่อยแล้วตักออกนะค่อยๆผ่อนไฟลง เริ่มเปื่อยแล้วอันนี้เปื่อยแล้วคือก๋วยเตี๋ยวลุงอ่ะ เนี่ยดู มันจะมีเนี่ย3 ชั้นเห็นไหมฮะเนี่ยอันเนี้ยไอ้ตัวเนี้ยใส่ก๋วยเตี๋ยวคืออร่อยมากเนี่ยตัวเนี้ย นะแต่ว่ายังไม่เปื่อย ลุงใส่ม้ามเนี่ยครับทุกคนม้าม ครับ ยังไม่เปื่อยนะครับยังไม่เปื่อยอันนี้ยังไม่เปื่อย เนี่ย นี่คือม้ามวัวคืออย่างนี้ครับในส่วนของทำไมลุงไม่อยู่ใกล้ลุงกลัวเหงื่อมันลงนะฮะลุงกลัวเหงื่อมันลง นี่อย่างนี้คือ ในส่วนของเนื้อที่เอามาทำก๋วยเตี๋ยว ลุงใส่เครื่องเทศทั้งหมดเลย นะฮะเนี่ยเครื่องเทศลุงเนี่ยเห็นไหมฮะเนี่ย เครื่องเทศลุงเห็นไหมฮะนั่นน่ะอบเชยโปยกั๊กโน่นนี่นั่นลุงเอามาใส่ นะครับเสร็จแล้วทีนี้ ลุงใส่ตัวนี้ไปปุ๊บลุงใส่เกลือ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดอบเชยโป๊ยกั๊ก เกากี้ ทั้งหมดนะครับลุงเอามาใส่เพื่อที่จะไม่ให้มันเหม็นสาบเนื้อ นะฮะ ใส่น้ำตาลใส่น้ำปลาใส่ผงชูรสน้ำปลาไม่ใส่ใส่เกลือ ต้มให้ ในส่วนของเนื้อที่เราทำเนี่ย มันมีรสชาติ และ ไม่เหม็นสาบ มาดูเนี่ย อันนี้คือ ข้าวซอยเนื้อ คือร้านทั่วไปแม่งทำข้าวซอยเนื้อยังไงรู้ไหม ต้มเนื้อ น้ำเปล่านี่แหละอาจจะใส่เกลือ พอเนื้อสุกปุ๊บเอามาหั่นซอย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  เอาวางใส่จานกับข้าวซอย ตักน้ำข้าวซอยราดมันไม่เข้าน้ำเข้าเนื้อครับ นี่ตัวที่มันจะเข้าน้ำเข้าเนื้อมาดูนี่ เดี๋ยวลุงจะหั่นให้ดู นี่ดู นี่ดูฮะก็คือปรุงน้ำข้าวซอยอยู่ในนี้เลยสูตรของกูเป็นแบบนี้เพราะอะไร คือสูตรของลุงเป็นแบบนี้เพราะอะไรลุงต้องการกินเนื้อที่มันหอมข้าวซอยหอมเครื่องแกงพริกแกงต่างๆนะฮะ ดูเหงื่อเยอะมากมันอยู่ในครัวและอยู่ในแก๊สห้องแก๊สครับ นี่ดูฮะ ดู นี่คือ ข้าวซอยเนื้อที่แท้จริงคือเอาเนื้อตุ๋นในน้ำข้าวซอยเลยนี่ เอ็นแก้วเนี่ยนะเอ็นแก้ว เนี่ย เอ็นแก้ว เนื้อ อันนี้ลุงเอา หมักลิ้นฟ้า เครื่องในมันเป็นหมักลิ้นฟ้าใส่นะฮะ คือเนี่ย เนื้อตุ๋นจริงๆมันเป็นแบบนี้ มาดู นี่
พี่แม่หมูกรอบได้หรือยัง
ดู นี่คือเอาเนื้อนะครับ เอาเนื้อมาตุ๋นเข้ากับน้ำข้าวซอยเลย ไม่ใช่เอาเนื้อมาต้ม แล้วมาหั่นหั่นหั่น ซึ่งแบบนั้นรสชาติเนื้อมันไม่ได้ รสชาติเนื้อมันไม่ได้ คือมันไม่อร่อย เวลากินข้าวซอยไปปุ๊บเนี่ยนะ เวลากินข้าวซอยไปปุ๊บเนี่ย มันจะต้องในเนื้อนั้นมันต้องมีรสชาติ หวานมันเค็มอะไรอยู่ในเนื้อทั้งหมดและหอมเครื่องเทศ พอนะไอ้เหี้ย ไอ้พวกที่ทำข้าวซอยแล้วเอาเนื้อมาหั่น เอาน้ำข้าวซอยราดน่ะ ต้มเนื้อน่ะ มันมักง่ายเกินไป ถ้าลุงทำได้ไหม ลุงทำได้ เพราะอะไร ลุงทำน้ำก๋วยเตี๋ยวแบบนี้ ทำไมลุงต้องมาต้มสองหม้อ เพราะลุงอยากให้ก๋วยเตี๋ยวก็คือก๋วยเตี๋ยวให้มันอร่อยไป ข้าวซอยก็คือข้าวซอยให้มันอร่อยไป นี่คือการทำข้าวซอยที่ไม่มักง่าย มันถึงน้ำถึงเนื้อ และในส่วนของข้าวซอยไก่นี่ดู แยกหม้อกันครับ แยกหม้อกัน ระหว่างข้าวซอยเนื้อนะ ระหว่างข้าวซอยเนื้อ ไม่ต้องห่วงไอ้สัตว์ เหงื่อไม่ลงแน่นอน ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องโลกสวย กูอยู่ไกลหม้อ เหงื่อมันหยดที่นี่มันไม่ลง กูระวังอยู่นะ ไม่ต้องโลกสวยเยอะไอ้สัตว์ นี่ดู คือข้าวซอยไก่เราก็จะแยกหม้อใครหม้อมัน บางคนไม่ทานเนื้อนะครับ บางคนไม่ทานเนื้อ บางคนไม่ทานเนื้อ บางคนทานไก่ก็เป็นอีกหม้อหนึ่ง บางคนทานเนื้อก็อีกหม้อหนึ่งนะฮะ เนื้อต่างหากหม้อหนึ่ง ไก่ต่างหากหม้อหนึ่ง หมูต่างหากหม้อหนึ่ง แยกกันนะฮะ บางคนแพ้ด้วยซ้ำนะ แต่ที่แน่ๆคือนี่หน้าตามันออกมาแบบนี้ครับ นี่ นี่คือข้าวซอย นี่ ดูนะฮะ นี่ ทั้งหมดนี่ มีขายที่ลุงโทนี่นะฮะ ข้าวซอยเนื้อ ข้าวซอยไก่ ข้าวซอยหมู แวะมาครับ ลุงพร้อมที่จะต้อนรับพวกคุณ ครัวลุงโทนี่ สวัสดีครับ